ผมคิดว่า ต้องปฏิวัตินะไม่ใช่แค่ปฏิรูปพรรค คือต้องรื้อขนาดใหญ่เลยนะฮะ ไล่ตั้งแต่หัวหน้าพรรค กรรมการบริหารพรรคนะสัญลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของพรรคเนี่ยความเป็นพรรคคนใต้เนี่ย นะก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ให้เป็นพรรคของคนทุกภาค การเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะถ้าเราดูคะแนน ปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยนะฮะ ระหว่างพรรค เรียกว่าพรรคอนุรักษ์นิยมนะซึ่งประชาธิปัตย์อยู่ในซีกนี้ กับพรรคแนวเสรีนิยมนะซึ่งก้าวไกลเพื่อไทยอยู่ในซีกนี้เนี่ยก็ปรากฏว่าคะแนนเนี่ยมันก็ก้ำกึ่ง นะฮะคะแนนก็ก้ำกึ่งโดยที่ก้าวไกลเนี่ยชนะ2.6 ล้านหรือไงเนี่ยถ้าจำตัวเลขไม่ผิดนะฮะ ในขณะที่ พรรค รวมไทยสร้างชาติได้2.4 ล้าน นะแล้วก็ประชาธิปัตย์เนี่ยได้น้อยกว่าประชาชาติด้วยซ้ำไป นะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าชั่งน้ำหนักเนี่ยก็จะพบว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ย นะ กระแสเสรีนิยมกับอนุรักษ์นิยมมันยังก้ำกึ่งอยู่ เพียงแต่ว่านะ คนเนี่ยหันไปสนับสนุน รวมไทยสร้างชาติเนี่ยให้เป็นหัวขบวนหลักสำหรับคนที่ชื่นชอบนะแนวอนุรักษ์นิยมเนี่ยไม่ใช่ประชาธิปัตย์ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็นำมาสู่การตั้งคำถามนะครับว่า ความนิยมที่มีต่อประชาธิปัตย์เนี่ย นะทั้งในแง่ของคะแนนบัญชีรายชื่อ นะทั้งในแง่ของ ตัวสสเขตเนี่ยที่ลดลง นะจากปี 62เนี่ยในภาคใต้ได้ 22 ใช่ไหมฮะ นะพอปี 66เนี่ยได้เหลือ 17 ในขณะที่รวมไทยสร้างชาติพรรคการเมืองใหม่ นะมีบิ๊กตู่เข้ามาเนี่ย นะก็ได้ถึง 14นะฮะตัวเลขก็ใกล้เคียงกันนะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจนะว่า ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันก็ยังชักเย่อกันอยู่นะระหว่างสองแนวนะฮะแต่ว่าการชักเย่อกันระหว่างสองแนวเนี่ยกลายเป็นว่านะคนนะ จำนวนไม่น้อยเนี่ยไปฝากความหวังกับรวมไทยสร้างชาติ นะแทนที่จะ ฝากความหวังให้กับประชาธิปัตย์ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็ต้องคิดว่า จะปฏิรูปพรรคยังไง นะจะเอาเฉพาะพื้นที่ภาคใต้ไหม นะหรือว่าจะเอาทั้งประเทศนะฮะ ถ้าจะเอาเฉพาะพื้นที่ภาคใต้นะไม่สนใจพื้นที่อื่นเนี่ย นะจะมาโยงกับกรรมการบริหารพรรค จะมาโยงกับหัวหน้าพรรคเนี่ยยังไง นะถ้าจะเอาเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะ พรรคประชาธิปัตย์จะยังคง เอกลักษณ์ความเป็นพรรคคนใต้ไหม นะซึ่ง การเลือกตั้งปี 62 กับการเลือกตั้งปี 66 มันสะท้อนว่าการเป็นพรรคคนใต้เนี่ย มันขายไม่ได้แล้ว นะเพราะคะแนนมันลดลงเรื่อยๆ นะเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์เนี่ยต้องปฏิรูปพรรคใช่เปล่านะและถ้าปฏิรูปพรรคเนี่ย มันก็ต้องปฏิรูปให้พรรคเนี่ยสามารถ ขายได้ทั้งประเทศ ขายได้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครขายได้ภาคเหนือภาคอีสาน นายจะทำยังไง นะฮะก็ ผมคิดว่า ต้องปฏิวัตินะไม่ใช่แค่ปฏิรูปพรรค คือต้องรื้อขนาดใหญ่เลยนะฮะ ไล่ตั้งแต่หัวหน้าพรรค กรรมการบริหารพรรคนะสัญลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของพรรคเนี่ยความเป็นพรรคคนใต้เนี่ย นะก็ต้องเปลี่ยนแปลงไป ให้เป็นพรรคของคนทุกภาค นะเรื่องของ นโยบายพรรคเรื่องของอุดมการณ์พรรคอะไรต่างๆเหล่านี้ นะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน อนุรักษ์นิยมเนี่ยจะถึงแม้ว่าเมื่อกี้ ที่บอกว่าอนุรักษ์นิยมกับเสรีนิยมเนี่ยมันยังชักเย่อกันอยู่ นะประชาธิปัตย์เนี่ยจะคง อุดมการณ์ อนุรักษ์นิยม เอาไว้เหมือนเดิมไหม นะแล้วก็อนุรักษ์นิยมเนี่ยจะขายได้ไหมในพื้นที่กรุงเทพ ในพื้นที่ภาคอื่นซึ่งกระแสเสรีนิยมเนี่ยที่ขานรับพรรคก้าวไกลเนี่ย เกิดขึ้นอย่างมากมายภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางใช่ไหมฮะ ก็เป็นสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องคิดนะฮะ แล้วก็ปัญหาตอนนี้คือการไม่มี หัวหน้าพรรคนะซึ่งก็ไม่รู้จะเอาใครเหมือนกันนะฮะเพราะว่าช้อยมันน้อยใช่ไหมฮะ <laughs> ถ้าจะเอาคุณอภิสิทธิ์เนี่ย ผมมองว่าคุณอภิสิทธิ์เหมือนสินค้ามือสองอ่ะ สินค้า second hand เพราะว่าแกถูกใช้มาแล้ว นะแล้วจะกลับมาใหม่เนี่ย นะอาจจะกลับมาใหม่เนี่ยจะ work ไหมเพราะว่า ในช่วงที่แกเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย นะแล้วก็ในช่วงที่แกเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยคุณอภิสิทธิ์ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะรวมถึงตัวพรรคด้วยใช่ไหมว่าเป็นพรรคที่ดีแต่พูดอะไรเงี้ยนะแล้วก็ทำให้ภูมิใจไทยเนี่ยเอามาใช้เป็นสโลแกนในการหาเสียงว่าพูดแล้วทำนะทีนี้จะเอาคุณอภิสิทธิ์มาเนี่ย ผมคิดว่าถ้าคุณอภิสิทธิ์กลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ต้องโดนแบบเนี้ยว่ากลับมาอีกแล้วนะดีแต่พูดมีแต่วาทศิลป์นู่นนี่นั่น นะครับแต่ถ้าไม่เอาคุณอภิสิทธิ์จะเอาใครตอนนี้ ช้อยมันก็ลำบากนะฮะ จะเอาดร.เอเนี่ยก็ไม่ขาดคุณสมบัติ นะตามข้อบังคับพรรคใช่ไหมนะว่ายังเป็นสมาชิกพรรคเนี่ยไม่ครบตามกำหนด เพิ่งจะมาเป็นอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า ประชาธิปัตย์เองอยู่ในสภาวะที่ ลำบากนะฮะขาดช่วงของคนที่จะ ขึ้นมาเป็นผู้นำทางการเมืองขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะ
มันก็ต้องขึ้นกับหัวหน้าที่จะกลับมาใช่ไหมคะว่าจะเป็นใครยังไงเราถึงจะมีทิศทางต่อ
หัวหน้าพรรคก็มีส่วนฮะ นะการปฏิรูปพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งนะฮะเพราะว่า ตัวหัวหน้าพรรคเนี่ย มีส่วนนะในการ ดึงดูดความนิยม นะของประชาชน ทั้งในพื้นที่ภาคใต้และก็พื้นที่อื่นๆทั่วประเทศนะฮะ อย่าลืมว่า ถ้าเราย้อนกลับไปดูก้าวไกลเนี่ยนะฮะ ก้าวไกลประสบความสำเร็จทางการเมืองเนี่ยนะครับปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของปัจจัยหัวหน้าพรรคใช่ไหมฮะตั้งแต่คุณธนาธร นะเกิดกระแสฟ้ารักพ่อใช่ไหมฮะและพอมาถึงคุณพิธานะก็เกิดกระแสในลักษณะเดียวกัน ไม่ว่าคุณพิธาจะไปไหนเนี่ยก็ได้รับการห้อมล้อมเหมือนกับตัวดารานะฮะเพราะฉะนั้นตัวหัวหน้าพรรคเนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในการดึงดูดความนิยม นะของคนที่มีต่อพรรค ถ้าเราไปดูพรรคเพื่อไทยเนี่ย นะ คุณหมอชลน่านเนี่ยนะเนื่องจากว่า คนก็รู้ว่าไม่ใช่หัวหน้าพรรคที่มีอำนาจจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นการห้อมล้อมเนี่ยการ กรีดกราดการแรงต่างเนี่ยไปอยู่ที่คุณอุ้งอิงแทนนะเพราะถูกมองว่านี่แหละ หัวหน้าพรรคตัวจริง
บางคนบอกว่าอาจจะเป็นคุณเดชอิศที่ว่าจะมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยค่ะอาจารย์
ครับ
มองว่า เหมาะไหมคะ
คือผมเรียนอย่างนี้ฮะว่า <coughs> คนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยนะครับในยุคปัจจุบันนะต้อง มีลักษณะที่ ในแง่ของวิสัยทัศน์เนี่ยนะต้องเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์เนี่ยทั้งเอาวิสัยทัศน์ ใน การบริหารประเทศ นะมีความรู้ความเข้าใจ นะ ประเด็นทางสังคมการเมืองเศรษฐกิจในประเทศและเชื่อมโยงกับต่างประเทศได้ นะเพราะว่าโลกยุคปัจจุบันนะฮะถ้าเราดูย้อนกลับไปที่หัวหน้าพรรคอีก นะความสำเร็จของ พรรคก้าวไกลเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็น ตัวหัวหน้าพรรคเนี่ยซึ่งมีบุคลิกลักษณะแบบนี้ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว คนที่มาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะก็ต้องมีบุคลิกลักษณะ ที่ว่านี่นะ ถ้าหากว่าพรรคประชาธิปัตย์เลือกคนที่ มีลักษณะมีความโดดเด่นเฉพาะในท้องถิ่น นะโดดเด่นเฉพาะในระดับท้องถิ่น นะไม่ว่าจะเป็นโดดเด่นเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ นะหรือแม้กระทั่งโดดเด่นแค่ ในระดับประเทศนะแต่ว่า ขาดวิสัยทัศน์ขาดความรู้ความเข้าใจ ในระดับสากล นะครับ โอกาสที่จะเป็นหน้าตาของพรรค นะในการสร้างความนิยมของพรรคเนี่ย มันก็จะยิ่งยาก นะฮะ และนอกจากนั้นเนี่ย คนเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยก็ต้องมี ภูมิหลังเนี่ยนะฮะที่ สังคมเนี่ยนะมองเห็น นะว่า เป็นคนที่มีความโปร่งใส นะเป็นคนที่ มี พื้นฐานนะทางการเมืองเศรษฐกิจสังคมเนี่ยที่สามารถ ย้อนรอยกลับไปได้ว่าคนเหล่านี้เนี่ย มีทิศทางนะมีทางเดินทางการเมืองเนี่ยที่มีความโปร่งใสพอสมควร นะถึงจะเป็นคนที่นำพา พรรคได้สำหรับบางคนเนี่ยอาจจะเหมาะในแง่ของการเป็นเลขาธิการพรรค มากกว่าเป็นหัวหน้าพรรคนะฮะเพราะว่า เลขาธิการพรรคเนี่ย ในทางการเมืองไทยเราต้องการคนที่มีความสามารถในการประสานงาน นะมีความสามารถในการประสานงานมีความสามารถ นะ ในการพูดง่ายๆว่าเป็นแม่บ้านของพรรคนะฮะ คนที่มีบุคลิกลักษณะที่จะเป็น เลขาธิการพรรคเนี่ยก็ต้องเป็นคนที่ อาจจะเข้าข่ายใจถึงพึ่งได้อะไรพวกนี้ นะถึงจะเหมาะเป็นเลขาธิการพรรคแต่ว่าถ้าเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยสเปคก็ต้องเป็นแบบอย่างที่ผมเรียนไว้ข้างต้น
มองถ้าเกิดมีการปฏิวัติพรรคมันก็ต้องน่าจะต้องใช้เวลาพอสมควรใช่ไหม
ครับเป็นเรื่องระยะยาวเลยฮะแต่ว่าในระยะสั้นเนี่ยใกล้ที่สุดเนี่ยก็คือการได้หัวหน้าพรรค นะฮะสั้นที่สุดเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยก็คือการได้หัวหน้าพรรคนะว่าหัวหน้าพรรคแบบไหนเนี่ยที่จะต้อง มา เขาเรียกอะไร มาเป็นผู้นำเพื่อการเปลี่ยนแปลง ผมคิดว่า อีกประการหนึ่งเมื่อกี้นะฮะก็คือคนที่จะมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ในขณะนี้เนี่ยนะพรรคประชาธิปัตย์ นั้นควรที่จะหาผู้นำเพื่อการเปลี่ยนแปลง นะในสภาวะที่ พรรคเนี่ยคะแนนนิยม ลดน้อยลงเรื่อยๆเนี่ยต้องการผู้นำเพื่อการเปลี่ยนแปลง นะฮะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ง่ายนะเท่าที่ปลายตาดูนะ ก็หายากพอสมควร นะครับ
เป็นแบบนี้แล้ว การเลือกตั้งครั้งหน้าประชาธิปัตย์จะเล็กลงเล็กลงอีกไหมคะอาจารย์ หรือว่าก็ต้องรอดูหัวหน้าพรรค
นะฮะถ้าหากว่าหนึ่งเนี่ยบทบาททางการเมือง นะไม่ว่าจะเป็นในแง่ซีกฝ่ายค้าน นะหรือถ้าหากว่าได้ร่วมรัฐบาลเนี่ยนะฮะ สมมติว่าได้ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยจริงๆเนี่ย นะครับ ต้องถามว่าคะแนนจะเป็นบวกหรือเป็นลบ นะ ฝ่ายที่สนับสนุนประชาธิปัตย์เนี่ย นะผู้สนับสนุนประชาธิปัตย์เนี่ยจะตั้งคำถามไหม ว่าพรรคการเมืองที่คุณวิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอด นะตั้งแต่สมัยไทยรักไทยนะตั้งแต่สมัยคุณทักษิณ ตั้งแต่สมัยคุณยิ่งลักษณ์เรื่อยมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนะ คำพูดติดปากของ พรรคประชาธิปัตย์และผู้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ มองว่าไทยรักไทยก็ดีพลังประชาชนก็ดีเพื่อไทยก็ดีเนี่ยเป็นพรรคที่ ตั้งขึ้นเพื่ออะไรฮะ สนับสนุนระบอบทักษิณ นะเป็นพรรคของระบอบทักษิณเนี่ยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์มาโดยตลอดนะฮะ ถ้าหากคุณไปร่วมรัฐบาลกับพรรคนี้เนี่ยหมายความว่ายังไง คุณจะตอบคำถามเนี่ยผู้สนับสนุนยังไง นะที่ไปร่วมกับพรรคที่คุณวิพากษ์วิจารณ์ มาโดยตลอด นะคือผมคิดว่ามันหนักกว่า การไปร่วม กับ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์คราวที่แล้ว การไปร่วมรัฐบาลกับพลเอกประยุทธ์คราวที่แล้วเนี่ยนะ ผู้ให้การสนับสนุนประชาธิปัตย์เนี่ยนะ ก็ไม่ได้มองในเชิงลบ นะฮะมีแต่ฝ่ายที่ อะไรฮะ ฝ่ายที่เรียกร้องประชาธิปไตยเนี่ยที่วิจารณ์ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยทำไมคุณผิดสัญญา นะทั้งที่บอกว่าจะไม่ร่วม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์แต่คุณไปร่วม นะซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร นะแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมคิดว่า ผู้สนับสนุนประชาธิปัตย์น่าจะถาม ว่าคุณไปร่วมกับพรรคเพื่อไทยได้ไง คุณไปร่วมกับพรรคระบอบทักษิณได้ไง นะฮะ เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาที่เมื่อกี้ นะว่า จะพรรคเนี่ยจะ มีความนิยมสูงขึ้น มีความนิยมลดลง นะก็ขึ้นอยู่กับว่าไปร่วมรัฐบาล นะขึ้นอยู่กับว่า บทบาทตอนเป็นฝ่ายค้านนะถ้าหากว่าเป็นฝ่ายค้านเนี่ย นะจะแสดงบทบาทได้มากน้อยแค่ไหน แต่ผมเชื่อว่าไม่สูญพันธุ์หรอกฮะ นะเพียงแต่ว่าจะจำนวนตัวเลขอาจจะลดลงจาก17นะฮะ ไม่สูญพันธุ์แน่เพราะในพื้นที่สงขลาเนี่ย มีแกนนำ พรรคเนี่ยอย่างน้อยคุณเดชอิศใช่ไหม มีคุณนิพนธ์ บุญญามณี นะยังมีบทบาทสำคัญยังได้รับความนิยมในพื้นที่จังหวัดสงขลา มีนครศรีธรรมราชที่คุณ อะไรนะ นามสกุลเดชเดโช นะก็ยังมีบทบาททางการเมืองสูงมี คุณแม่เป็นนายกอบจ.นะ ในพื้นที่สตูในพื้นที่พัทลุงเองนะพรรคประชาธิปัตย์ก็ยังพอประคองตัวได้ นะครับเพราะฉะนั้น ก็ยังไม่สูญพันธุ์ฮะแต่ว่านั่นแหละก็ยังไม่เติบโต ยังไม่สามารถฟื้นกลับมาได้ ในช่วงเวลานี้ผมคิดว่าประชาธิปัตย์ถ้าจะฟื้นเนี่ย หลังจากมีการ ปฏิรูปพรรคในอย่างขนาดใหญ่เนี่ยก็คิดว่าต้องผ่านการเลือกตั้ง อีกอย่างน้อย2สมัยฮะ ถึงจะถ้าจะฟื้นความนิยมได้ ไม่สามารถฟื้นในระยะสั้นได้ฮะ นอกเหนือจากหัวหน้าพรรคนะครับนอกเหนือจากการที่จะต้อง เปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ใหม่นะว่าไม่ใช่พรรคของคนใต้เนี่ย ในเรื่องของ คนที่จะมา ทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์นะฮะโดยเฉพาะคนที่จะเป็นตัวแทน คนที่จะสมัครสสเนี่ยนะก็ต้องดึงคนรุ่นใหม่ นะมากขึ้นและคนรุ่นใหม่ที่ว่านี้เนี่ย นะ ปัจจัยเรื่องของบ้านใหญ่เนี่ยควรจะมาทีหลัง อย่าเอาเพราะว่าเป็นคนรุ่นใหม่แต่ว่ามาจากครอบครัวบ้านใหญ่ นะแต่ควรเอาคนรุ่นใหม่นะที่มี ประสบการณ์ นะภูมิหลังเนี่ยที่หลากหลาย นะมาจากหลายสาขา มาจากหลายแขนงหลายอาชีพแบบเดียวกับพรรคก้าวไกล เราจะพบว่าถ้าไปดูพรรคก้าวไกลเนี่ยเขามีบุคลากรที่ เรียกว่า แตกต่างหลากหลายมากนะ ทั้งในด้านคอมพิวเตอร์ด้านเศรษฐศาสตร์ด้านสาธารณสุขนะมีความแตกต่างหลากหลาย นะประชาธิปัตย์ควรจะมีคนเหล่านี้เนี่ยเข้ามา เพิ่มมากขึ้น นะครับ ไม่สามารถที่จะอาศัย คนเก่าคนแก่ แบบในอดีตอีกต่อไปแล้วนะเพราะว่า การเมืองยุคปัจจุบันนะมันก็เปลี่ยนแปลงไปพอสมควรกระแส ตอบรับคนรุ่นใหม่กระแสตอบรับคนหนุ่มคนสาวเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้น